ไปใส่เนาะบักน้อยเนาะบ่เห็นหลายมือหลายเว้นละแกแท้เนาะ น้อย น้อย บักน้อย มึงอยู่ใส่ น้อย
แม่นเด้อ
จังไหนคือว่าจะนัดไปเงิน ไปใส่มันหลายมือเลย
เจ้าจะปากเมียค่อยจะนี้เจ้ามานี่ มานี่ มันเองบอกคือบ้านคือเมืองอีผีปอบนะมานี่สิเว้า
บอกอย่างมึงนัดกูตั้งว่า มื้อนั้นมื้อนี้น่ะ
มันนอนอยู่หั่นนะ
กูไม่ได้เกี่ยวดอกนอนบ่นอนน่ะมึงเป็นหนี้กูเด้
โอ้ย
ว่ามื้อนั้นมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้ก็บ่ได้อยากเทื่อมึงก็มึงดูนี่กูจะนำฮอดบ้านนี่น่ะ
เว้า อีกสองมือได้บ่
ตายนัดอีกสองมื้อเนี่ยจักจักสองแล้วกูถามดู
เอาซะให้ค่อยเอาไม้ไปขายก่อนแม่ค่อย
ไม่ยื้อใส่
ไปม้างคอกไก่แล้วค่อยจะเอาไม้ไปขายก่อนแล้วค่อยจะเอาไม้เจ้า
ตายไปทางของใครไปสั่นตายแล้ว เอาแท้ๆ
อัน โอ้ยเนาะเหลือบ่
กูหู้ได้มึงยืมเงินกูไปค่าอย่างน่ะมึงให้กูบอกเมียมึงเด้อมึงจะจ่ายก็บ่จ่าย
โอ้ยอย่าไปเว้าได้ไปเว้าได้เป็นถ้อยเป็นความนี่ตายได้
บอกก็ตอนอยากได้นะ
อันนี้มันบ่พอดอกเงินอันแปดแสนเจ้านะอันนี้ค่อยมีแต่แสนเดียวค่อยใส่น้ำมันรถ ค่อยใส่น้ำมันรถแล้วก็ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิว่าเงินอะไรแม่มันนอน อันอีกสองมือค่อยไปขายไม้ก็แล้วค่อยจะไปให้เจ้าค่อยบ่ตัวบ่ต้มเจ้าดอกค่อยเคยยืมเจ้ามาอยู่
บอก นัดเป็นนัด
โอ้ยเนาะ
ครึ่งเดือนแล้วนัดกูมาเนี่ยกูเมื่อย
ฟังฟังเจ้าเจ้าก็ฟังก่อนค่อยขอย่นยานให้ค่อยแน่เนาะ อันค่อยไปมื้อนั้นก็ โอ้ยบ่อยากเว้านะ
มามามาจ่ายมาจ่าย
โอ้ยบ่ฟ้าวบ่ฟ้าว
มีอะไรก็ออกมา
ค่อยมี แสนหนึ่งให้ค่อยก่อนอัน แล้วค่อยขายไม้ก่อนเจ้าก็ฟังค่อยนี่แม่เจ้าก็ได้จะไปเว้าแฮงมันตื่นมา
หุ่นต้นมาหุ้งกูจะเอาหุ้งเมื่อได้นี่
เออที่เอาก็เอาเอาไปกินดำหน่วยแต่ว่า
เอาบนต้นนี่แหละ
โอ้ยเจ้าก็จะพูดจะพูหลาย เห็นเงินหน้าดำเห็นคำหน้าเศร้าหลาย
ตายมาตอนไปยืมกูนะ สองสามมือ
เจ้าเออฉันเว้าแฮงหลายแม่คันมันตื่น
อ้าว
อ้าว เจ้าก็ฟังค่อยนี่แม่จะไปเว้าแฮงมันตื่นมามันเอาค่อยตายแท้ใด
ตายตอนมึงยืมกูย่านมันเอามึงตาย
เอายืมก็ยังว่าจะให้มันหู
มึงยืมมาเห็นอย่างกูหูได้มึงนั่นมึงยืมมึงว่าไอ้อย่างเดือดเดือดดื่นๆนั่น
โอ้ยค่อยไปบ้านพักอีนายดวงใจ
นั่น
นั่นแหละไปหมู่เขาก็ไปคนละคู่คนละคู่ด
กูย่อกูเห็นใจมึงตัวมึงเอาไปบ้านผอกบ้านพักแต่กูยันกูยันมึงถือโคเมียมันปาดคอมึงกูอีโตนมึงกูจะให้มึงยืม
ี เข้าใจเข้าใจแต่อย่าไปบอกมันเนาะมันเป็น
ห่วยคันกูไม่ได้กูก็บอกแล้วเนาะ
โอ้ยอีกสองมือเอาอีกสองมือคอยให้สัญญาเอา
เออคันอีกสองมือกูได้กูสิบอกเมียมึงโลด
คอยให้สัญญาอีกสองมือเอา
เออ
เขาจะเอามาให้ให้เจ้าให้ได้เอา
คันกูได้สองมือต้นบักหุ่งบักหิมสิมันลกไปเบิดนี่
เออค่อย
เออ
มีบ่มีค่อยก็สิตัดดินตัดมือใส่นะค่อยจิไปยืมน้ำมูน้ำคู่มาให้นะ
เออ จือไปเด้อ
เออเออเออ
สัญญานะเป็นสัญญาเด้
เออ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 
ยายกูมารอบสองขันมารอบสองระวังไว้
เออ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 เจ้าค่อยไปเออค่อยไปค่อยไปไปมาค่อยอวยรถให้ก็ได้
โอเค
เอามา
ตายเออมึงว่าดีๆ
สู่เว้าแหงไหมเอาไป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  เดี๋ยวไปให้มันแล้วมันชั่วบ่
ล้างรถกูพร้อมหัน
เออเออไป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 เอาเอาเขี่ยมาเขี่ยมา สู่เว้าแหงหลายเจ้ามันตื่นมานะมันยากได้ เอาเอาไปไปไป
ครับ
โอ้ค่อยเฮ็ดบ่เป็นดอกรถมันบ่มีเลขมีเกียร์ค่อยขับบ่เป็น
พาไปส่งกู
ไปไปไปเรา
อย่าลืมเด้ออีกสองมือ
เราแหงมันตื่นมามันเอาค่อยตายเป็นถ้อยเป็นครัวแม่มันบอกแม่ค่อยอีกได้ ทางเขาแหงเตือนค่อยเท่านึงละเรื่องบ้านพักหรือบ้านอย่างนี้นะ
เอออีกสองมือสิมาคัน
เออเออเออ
คันบ่ไปให้ส่งรถ
เออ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 เอาเอาเอา
เออ ระวังไว้
ไปเอาอีกสองมือโอ้ตายตายตาย คนมันล่อเฮ็ดเอาเด้อ หาใส่เนาะมาให้นะแปดแสนบาทนี่เจ็บหัวเด้บาทนี่เนาะ เสี่ยวลูกกูสิได้บ่เสี่ยวลูกกูนี่เนาะ มีแต่บักเบิดนี่แหละ พอสิเป็นทางออกได้แน่ เอ้า ไง